โอ้คือเฮ็ดเป็นวะ ได้หลายคักหลายเนี่ย เทิงเอารถเกี่ยวเทิงเอาคนเกี่ยว พูดโพบักโม่บักแตงเอาฟาดฟาด นี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า สามพลังร่วมแรงร่วมใจ เอาซัด เฮือบว้า เอาเฮือบ นี่ เด็กใหม่เด็กใหม่ <laughs> เด็กใหม่เด็กใหม่ หัดตีเข่าหัดซิดเข่า หัดซิดฟอนเข่า เฮ็ดเป็นเทียเดียวเท่านั้นละ
หลอดพวงหลอดพวง
เอาอันนั้นมาสา เอาไม้คันเหลามา พอยกวนละแม่นแม่นเด้ซิดบาดเดียวเสียบจึบพุ่นแล้ว
เนี่ยย่องเอาได้บาดเนี่ย
บ่ว่าแล้ว
ยามแต่บ่ได้ดึกแม่ตีสามบาท
เออดึกเอาตีหลอดบ่หลอดดึกเอาอย่างเดียวเดียว
แม่น
กูได้ดึกเสียบจังได้กินได้เหล่าตัว
เพราะหักเลี้ยเขา
คือมือมันดึกว่าไปดอกหัวมันโตคือมือเนี่ยมันมีแต่เฟี้ยง
หัวบาน
เขาน้อยเขาน้อยอ้อนเฟี้ยงหลาย
มันบ่คือผัดเขาตะกี้
โอ้สกอตตีเขานี่
ตะกี้ดึกบักพุ่งจ้วกอยู่เด้อ เฮ้ยตะกี้มันเป็นผู้สาวหลายพร้อมดิฟาดโต
สั่นตัวเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอ้างผู้สาวตัวว่าติ
เอาดึกมานี่ใส่ ใส่หน้าเอิกเจ้าของตับบ่เนี่ย
โชว์ความแม่นน่ะ